อู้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  Syndicate มาเนี่ยอันนี้ Syndicate มาเนี่ยทำไมมันแรงจังวะ เอนาโม อู้มันแรงมันแรงมากมันแรงมากโอ้ โอ้โหโคตรแรง เออคนที่น่ากลัวมีไอ้นี่ไดนาโมซึ่งแรงมาก โอ้ยเฮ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 ้ยมาปะเนี่ยมาปะเนี่ย มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย ต้องรีแล้วปะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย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 มาปะเนี่ยเฮ้ยมาปะเนี่ย มามาปะเนี่ย ถ่ายทิ้งเลยไม่เอาเกมละ เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ชนะกูชนะแล้วไอ้เหี้ย กูชนะแล้ว เจ๊กู ดูดิ ดูอึดดิดูความอึดแม่งดิโอ้โหไม่อึดชิบหายเลย ไม่ ไอ้ไม่โคตรเวอร์เลยว่ะ คุณดูคุณดูคุณวันลองดูนิโก้นิโก้ตัวนี้ โล ดูดู โอ้โห อืม ยัง ไง
Stop right there, criminal scum!
ยังไง ยังไง ไม่คันไม่เจ็บไม่คันโอ้ตายตายที่หนึ่งไปเลย